ตอนที่ ห้าร้อยห้าสิบหก ชื่อตอนว่า ยอมรับความพ่ายแพ้ จากนั้นโจเทียนก็ก้าวออกไปข้างหน้าและพูดว่า ประธานหลิน เราตกลงกับเงื่อนไขของท่าน แต่มีข้อแม้ว่าเราจะเชื่อฟังคำสั่งของท่านเท่านั้น ได้ หลินเฟิงได้กล่าวออกไป เช่นนั้นโปรดช่วยชี้แนะด้วย โจเทียนมันกล่าวออกมาด้วยความตื่นเต้น จากนั้นทั้งสามก็ก้าวออกไปข้างหน้าและยืนเรียงแถวกัน ร่างที่เปี่ยมไปด้วยพลัง แต่ละคนนั้นมีพลังที่บรรลุถึงขั้นราวกับภูเขาไฟ พลังระดับ เอส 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 ขั้นปลาย โจเทียน ระดับขั้นกลาง โจซู ระดับขั้นต้น โจหยาง ความแข็งแกร่งรวมกันนั้น พี่น้องทั้งสามคนนี้ทำให้พวกเขากล้าที่จะต่อสู้ แม้ว่าพวกเขาจะต้องพบกับศัตรูที่อยู่ในขั้นสูงสุดของระดับ เอส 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 ก็ตาม และจะกลัวอะไรกับหลินเฟิงเพียงคนเดียวที่อยู่ขั้นกลางของระดับ เอส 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 เอาเลย เสียงหนึ่งพันดังขึ้นเบาๆ ทั้งสามคนปั่นพุ่งเข้าไปและโจมตีหลินเฟิง ในเวลานี้หลินเฟิงใช้พลังวิญญาณเช่นกัน และพลังวิญญาณของเขาก็เพิ่มขึ้นถึงระดับสูงสุด หลินเฟิงและทั้งสามคนต่อสู้กัน ผู้คนรอบข้างต่างก็รู้สึกกระวนกระวายใจ เพราะว่าที่นี่คือร้านอาหารที่มีพื้นที่ไม่ใหญ่มากนัก ทั้งสี่คนเข้าใจได้ จึงไม่ได้ใช้พลังการโจมตีในระยะไกล หรือการโจมตีที่ทรงพลังอะไรขนาดนั้น มิฉะนั้นด้วยความแข็งแกร่งที่อยู่ในพลังระดับ เอส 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 มันจะสามารถทำลายทุกอย่างในพื้นที่แห่งนี้ได้ในทันที การต่อสู้ของชายทั้งสี่ใช้เพียงแค่การปะทะกันของกายภาพเท่านั้น และหลินเฟิงก็ถูกชายทั้งสามนั้นกดดันมาตั้งแต่เริ่มต้น อย่างไรก็ตาม ระดับของเขาอยู่เพียงแค่ระดับ เอส เอส เท่านั้น หลังจากที่เขาได้รับการหลอมรวมพลังกับมังกรดำ เขาก็มาถึงขั้นกลางของระดับ เอส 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 ความแข็งแกร่งของชายทั้งสามคนที่อยู่ฝั่งตรงข้าม มันเกินความคาดหมายของหลินเฟิงเล็กน้อย หลินเฟิงกับคนทั้งสามต่อสู้กันกลางอากาศ เสียงกำปั้นดังกึกก้องอยู่ในหูของทุกคน จนทำให้ผู้คนที่อยู่ข้างล่างต่างก็รู้สึกหดหู่ ในเวลานี้โจหยางพันร้องคำรามออกมาด้วยความโกรธเกรี้ยว เขาพันเหวี่ยงกำปั้นออกไป โจมตีเข้าใส่หลินเฟิง หลินเฟิงไม่ได้แสดงความอ่อนแอออกมา เขาโจมตีกลับไปด้วยหมัด พลังหมัดนั้นมันทรงพลังมาก จนทำให้เขาถึงกับสั่นคลอน จากนั้นโจซูนายท่านสอง ก็ปะทะฝ่ามือกับหลินเฟิงด้วยมือเพียงข้างเดียว หลินเฟิงพันยกเท้าขึ้น และเตะเข้าใส่ฝ่ามือของเขา ทั้งคู่ต่างก็ไม่มีใครถอย และในเวลานี้หลินเฟิงรู้สึกได้ถึงอันตราย จากการโจมตีโต้กลับอย่างรวดเร็วของเขา หลินเฟิงหันหน้าออกไป และพบกับโจเทียน โจเทียนบรรพุ่งเข้าหาหลินเฟิงด้วยความเร็วสูง มีเงาเสมือนอยู่ในฝ่ามือของเขา มันส่องแสงสีเหลืองอ่อนออกมา และตบก็ใส่เสื้อของหลินเฟิง หลินเฟิงเห็นสิ่งนี้ก็เตะเข้าใส่โจซูอย่างรุนแรง จากนั้นก็เหวี่ยงฝ่ามือไปที่ด้านหลังเข้าใส่โจเทียน จนตัวของเขาสั่นไปมาอย่างรุนแรงชั่วครู่หนึ่ง มันเกิดเสียงดังและมีเสียงระเบิดที่รุนแรงจนทำให้คนทั้งหมดถึงกับตกตะลึง แม้แต่บางคนก็ยังมีอาการแน่นหน้าอกและกากเลือดออกมา หลินเฟิงได้ถอยห่างออกไปไม่กี่เมตรและไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับโจเทียน เขาพลันรู้สึกว่ามือทั้งสองข้างของเขาพลันชาและร่างของเขาก็ก้าวถอยไปหลายก้าวจากบนพื้น ประธานหลินทรงพลังมาก โจเทียนตกตะลึงเป็นอย่างมาก หลินเฟิงทำเพียงยิ้มออกมา ที่ไหนกันที่ไหนกัน นายใหญ่อย่างนายยังไม่ได้ใช้พละกำลังทั้งหมดเลย โจเทียนก็หัวเราะเช่นเดียวกัน เห็นได้ชัดว่าเขากลัวที่จะทำให้หลินเฟิงบาดเจ็บ ดังนั้นเขาจึงใช้พลังวิญญาณเพียงแค่ครึ่งเดียว หลินเฟิงมองออกไปที่พวกเขาและกล่าว เข้ามาอีกรอบ คราวนี้ฉันจะใช้พละกำลังทั้งหมดของฉัน หลินเฟิงพันกล่าวออกไป กึ่งกลางระหว่างคิ้วของเขา พลันปรากฏชิประดับ เอส เอส ขึ้นมาอีกสามชิ้น จากนั้นพละกำลังของหลินเฟิงก็ไต่ระดับขึ้นสูงในทันที แรงกดดันที่น่ากลัวนั้นทำให้ทั้งสามคนรู้สึกช็อก ในไม่ช้าพลังของหลินเฟิงก็ได้รับการปรับระดับขึ้น มันเป็นจุดสูงสุดของระดับ เอส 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 ซึ่งเป็นความแข็งแกร่งที่ทรงพลังที่สุดที่หลินเฟิงสามารถกระตุ้นใช้ได้ในตอนนี้ สำหรับชิประดับ เอส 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 ที่ทรงพลังยิ่งกว่านั้น หลินเฟิงยังไม่สามารถใช้งานมันได้ในตอนนี้ เพราะเขายังไม่สามารถแบกรับพลังของมันได้ในตอนนี้ ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้น การที่เพิ่มชิประดับ เอส เอส สามอันนั้น มันก็ถือว่าเป็นความน่ากลัวที่ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกัน และไม่มีปัญหาใดในการจัดการคนทั้งสามนี้ ในเวลานี้ทั้งสามคนมองไปที่หลินเฟิงที่ทรงพลังมากยิ่งขึ้น ซึ่งเขาได้ยกระดับพลังของเขาขึ้นอย่างกระทันหัน ทุกคนต่างก็แสดงความหวาดกลัวอย่างสุดซึ้งออกมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งโจหยาง หากว่าหลินเฟิงเลื่อนขั้นพลังขึ้นมาเอง จนมีพลังที่แข็งแกร่งขนาดนี้ เขาคงจะถูกฆ่าไปหลายครั้งแล้ว ด้วยการตบเพียงครั้งเดียว ดังนั้นเหงื่อเย็นเฉียบของเขาจึงได้ไหลออกมา เขามองไปยังหลินเฟิงด้วยดวงตาที่หวาดกลัว อย่างไรก็ตาม แม้ว่าพลังของหลินเฟิงจะเพิ่มมากขึ้นถึงจุดสูงสุดของระดับ เอส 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 แต่ทว่าเสี่ยวหยางก็ยังคงเป็นห่วงเขามาก ความแข็งแกร่งดังกล่าว แข็งแกร่งเพียงใด โจเทียนไม่กล้าที่จะจินตนาการ อย่างน้อยในมุมมองของเขานั้น มันก็น่าจะแข็งแกร่งที่ระดับสูงสุดของระดับ เอส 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 ยังไปไม่ถึง ดังนั้นก็จึงอ่อนแอลงมาก จนไม่กล้าที่จะวางมาดต่อหน้าหลินเฟิงและคนอื่นๆ ในไม่ช้าการต่อสู้ระหว่างทั้งสามก็เริ่มต้นขึ้น ตั้งแต่แรกโจหยางก็ได้ถูกหลินเฟิงเข้าโจมตีและกระเด็นออกไป พร้อมกับนอนอยู่บนพื้น และไม่สามารถลุกขึ้นมาได้อีก ความแข็งแกร่งของโจหยางนั้นอ่อนแอที่สุดในบรรดาทั้งสามคน การต่อสู้ครั้งก่อนกับหลินเฟิง เขาได้สูญเสียความแข็งแกร่งไปพอสมควร ต่อมายังได้รับการสั่งสอนจากนายใหญ่อย่างโจเทียนอีก เขาจึงได้รับบาดเจ็บสาหัส โดยธรรมชาติแล้ว เขาจึงเป็นคนแรกที่ถูกล้มคว่ำลงไปก่อน หลังจากที่หลินเฟิงโจมตีไปยังโจหยางสำเร็จ โจเทียนและโจซูก็เริ่มโจมตีไปยังหลินเฟิง แต่ช่องว่างของความแข็งแกร่งนั้นไม่ใช่สิ่งที่จะสามารถสร้างขึ้นได้โดยคนจำนวนหนึ่ง ขณะที่คนทั้งสามต่อสู้กันอยู่ ความแข็งแกร่งของโจเทียนนั้นแข็งแกร่งกว่ามาก ซึ่งแข็งแกร่งกว่าระดับ เอส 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 ขั้นปลายทั่วไป จนเขาใกล้จะถึงจุดสูงสุดของระดับ เอส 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 แล้วสำหรับโจซูนั้น หลังจากที่ความแข็งแกร่งของหลินเฟิงได้รับการพัฒนาและยกระดับขึ้นไปยังจุดสูงสุดของระดับ เอส เอส นั้น เขาก็ไม่มีอะไรที่ต้องกลัวอีก จึงได้แต่แสดงบทบาทของการคุกคามออกมาเท่านั้น ในไม่ช้าหลินเฟิงก็จับข้อบกพร่องของคนทั้งสองได้ มือของเขาปั่นแสดงรูปร่างออกมาคล้ายกับมีด และตัดตรงไปที่คนทั้งคู่ จากนั้นก็มีเสียงสองครั้งดังขึ้น คนทั้งสองพลันยื่นมือออกมาและต้านทานมันเอาไว้ แต่ทว่าโจซูกลับไม่สามารถต้านทานมันเอาไว้ได้เต็มแรง เพราะเขาถูกฟันลงมาจากด้านบน และก็กากเลือดออกมาเป็นจำนวนมาก มีเพียงโจเทียนเท่านั้นที่ยังต่อต้านการโจมตีของหลินเฟิงเอาไว้ได้ แต่ถึงจะอย่างนั้น เขาก็ได้สูบพลังออกไปเป็นอย่างมาก และใบหน้าของเขาก็เริ่มขาวซีด ขณะที่หลินเฟิงต้องการจะลงมือต่อ ทันใดนั้น เขาก็พูดออกมาว่า หยุดเถอะท่านประธานหลิน เรายอมแพ้แล้ว สิ่งนี้ทำให้หลินเฟิงตกตะลึง เพราะในสัปดาห์นี้ เขาเพิ่งจะได้เริ่มต่อสู้เป็นครั้งแรก พวกเขาแต่ละคนถูกทุบตีจนเหมือนกับคนพิการไปแล้ว มันไม่มีประโยชน์หากเหลือข้าเพียงคนเดียวที่จะต่อสู้ เราแพ้แล้ว โจเทียนได้เอ่ยออกไป เมื่อเห็นเช่นนี้ หลินเฟิงก็ชักมือกลับ พลังของเขาก็พลันลดลงจากระดับ เอส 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 กลายมาเป็นระดับ เอส เอส และในไม่ช้าก็ทำให้ทั้งสามคนประหลาดใจ เมื่อเห็นความประหลาดใจของพวกเขา หลินเฟิงก็กล่าวออกมาด้วยรอยยิ้ม นี่คือระดับที่แท้จริงของฉัน หลังจากได้ยินสิ่งนี้ พวกเขาทั้งหมดก็แสดงสีหน้าไม่เชื่อออกมา พวกเขาคิดว่าระดับของหลินเฟิงนั้นอยู่ในขั้นสูงสุดของระดับ เอส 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 เพราะมันยากมากที่จะเพิ่มระดับพลังของตน ซึ่งตรงกันข้ามกับการปกปิดพลังของตนเอาไว้ หลินเฟิงกล้าที่จะยกระดับพลังของเขาจากระดับ เอส เอส กลายมาเป็นระดับ เอส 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 มันช่างเป็นอะไรที่น่าสะพรึงเป็นอย่างมาก คนในหลินกรุ๊ปมีวิธีการเสริมความแข็งแกร่งเช่นนี้งั้นหรือ ทั้งสามคนคิดในใจ แต่แท้ที่จริงแล้วมีเพียงหลินเฟิงเท่านั้นที่สามารถใช้วิธีนี้ได้ เพราะอย่างแรกสัตว์วิญญาณของหลินเฟิงนั้นอยู่ในระดับ เอส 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 และประการที่สองวังน้ำวนสีดำลึกลับของหลินเฟิงสามารถช่วยให้เขาใช้ชิปพรสวรรค์ทั้งสามตัวได้ในเวลาเดียวกัน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่คนอื่นไม่สามารถทำได้ อย่างไรก็ตามคนธรรมดายังสามารถบรรลุเป้าหมายในการอัปเกรดพลังจากขั้นต้นของระดับ เอส เอส ไปจนถึงขั้นสูงสุดของระดับ เอส เอส ได้เช่นเดียวกัน ตอนนี้นายยอมรับความพ่ายแพ้แล้ว งั้นพวกนายยังจำเงื่อนไขได้หรือไม่ หลินเฟิงได้ถามออกไป